มันมีการพูดถึงเรื่องของเงินที่มีการโอนช่วยเหลือกันเทวดงเทวดาเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
อืม
อาจจะเป็นการเซ่นไหว้เทวดาที่เป็นผู้ใหญ่ระดับสูงเลยนะ
อืม
คนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้คือคุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยค่ะ
อ่ะดู
คุณเอกภพบอกนะ
ดูภาพนี่ฮะดูดูคุณเอกภพไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ
ทนายเดชาทนายตั้ม
เดชาจุกรูมาทนายตั้มมาทนายรณรงค์มา
เออ
วันนี้เรียกว่า ขนทนายดังมาทั้งหมดอยู่ที่สอบสวนกลาง
ดรีมทีมจริงๆ
ฮะ
อ่าแล้วก็มาให้สัมภาษณ์บอกว่าการเซ่นไหว้เทวดาเนี่ยเขาไม่ใช้เงินสดนะเขาเอาเงินสดไปแปลงเป็นสกุลดิจิทัลแล้วก็มีหลักฐานด้วยนะบอกว่าไปเบิกเงินสดกันที่ไหนและไปแลกเป็นเงินคริปโต ยู เอส ดี ที ที่ไหน แลกกันแบบนี้ ในส่วนของกลุ่มคนที่รับแลกถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยคนที่เล่นคริปโตอยู่จะรู้ว่า หนึ่ง ยู เอส ดี ที เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ลักษณะนี้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้คุณเอกภพบอกมีหมดเลยหลักฐานต่างๆการไปโอนเงินการไปเบิกเงินสดเอาไปให้ตำรวจแน่นอน แล้วเชื่อว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดหนึ่งที่เชื่อมไปถึงเทวดาได้
คือข้อมูลนี้คุณเอกภพเอาสายลับมาด้วย
ค่ะ
ถือว่าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ดูแลเทวดานี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกเอามาแล้วแกก็มั่นใจในหลักฐานของแก มีเสียงของคุณเอกภพนะฮะอธิบายถึงเรื่องนี้นะฮะ
ฝากบอกบอสทั้งสามคนรวมถึงแม่ข่ายคนสำคัญบางคนนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยคุณคือเหยื่อ วันนี้บอสใหญ่คุณเอาคุณเป็นเหยื่อ และโดยสถานการณ์ตรงนี้เวลานี้นะครับ ผมเชื่อว่าเหยื่อมักจะไม่รอด เพราะนั้นคุณรีบมาให้ข้อมูลซะ นะครับอย่างที่พี่ทนายบอกจะให้ข้อมูลกับพี่ทนายก็ได้หรือให้ข้อมูลกับเพจสายไหมต้องรอดก็ได้ รวมถึง นะครับ ตัวบอสพอด้วยก็เช่นเดียวกัน คุณเปิด ผมไม่ใช่คำว่าคุณเปิดแล้วกันการที่มีคลิปหลุดออกมานะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่ได้หลุดออกมาจากฝั่งคนที่ไปเรียกรับผลประโยชน์จากคุณอยู่แล้ว มันหลุดมาจากฝั่งไหนคุณน่าจะทราบดีแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเทวดา เขาไม่ปลื้มคุณอยู่แล้วเพราะเขามีความกังวลว่าการเจรจาของเขากับคุณเนี่ย คุณน่าจะมีการบันทึกเสียงไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากคุณหายไปเขาจะปลอดภัย วันนี้ มาร่วมกันเถอะครับ คุณมาให้ข้อมูลกับพวกเราทุกคนว่าใครเรียกรับคุณบ้าง
นักข่าวเนี่ยพยายามจะถามนะ ว่าเทวดาเนี่ยตอนนี้อยู่เมืองไทยหรือเปล่า อีกคำถามหนึ่งก็คือเทวดาเนี่ยหรือนักการเมืองที่มาที่ในคลิปเนี่ยอยู่สีอะไร
ค่ะ
หรือถามแม้กระทั่งว่าแล้วดูแลเทวดาเนี่ยที่ไหนบ้าง ก็มีหลายหน่วยงานเลยที่เขากล่าวหาเนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีอะไรก็มีครับ
อืมในขณะเดียวกันค่ะพอพูดถึงนักการเมืองสอเสือ คนก็พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะเป็นคุณสามารถ ที่เป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าวันนี้มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐค่ะก็เลยมีโอกาสได้ไปเจอท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนักข่าวไปถามท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลยว่ากังวลไหมกับกรณีนี้
อืม
ท่านก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะเดี๋ยวเขาคงมาชี้แจงเองคือไม่อยากตอบนักข่าวเยอะอะและท่านก็เดินขึ้นรถไปเลยแต่ว่าคนที่ตอบนักข่าวเยอะหน่อยคือคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ค่ะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วว่าเป็นเสียงใครเดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ตอนนี้มันยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าเป็นเสียงของคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า และคุณสามารถเองก็เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ไม่นานนะเคยถูกขับออกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาช่วยงานอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้ด้วยไม่ใช่ช่วงนี้และในอดีตคุณสามารถทำอะไรมาบ้างคุณชัยวุฒิบอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แต่ตอนนี้เป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐวันนี้ทางพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันว่า พลเอกประวิตรไม่ได้นิ่งนอนใจพรรคมีมาตรฐานจริยธรรมนะครับที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็แนวทางในการดำเนินการเนี่ยก็เป็นบุคคลเป็นสมาชิกหากพิสูจน์ยืนยันชัดเจนจริงเนี่ยพลเอกประวิตรก็จะดำเนินตามกฎหมายแน่นอน
อืมก็เท่ากับว่าไม่รู้นะว่าเป็นคุณสามารถหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเป็นสมาชิกพรรค จะเป็นคนที่เป็นสสหรือเป็นแค่สมาชิกปกติกระทำความผิด ทางท่านพิตะเนี่ยบอกเลย ไม่เว้นนะคะ
ครับ
เอาผิดแน่นอนพอพลังประชารัฐออกมาพูดแบบนี้โอ้โหโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะบอกว่าเอ๊ะเหมือนจะบอกว่าเคยอยู่มาแล้วเคยถูกขับไปแล้วในอดีตทำอะไรไม่รู้เหมือนกับไกลๆหรือเปล่าว่าน่าจะเป็นคุณคนนี้จริงๆ
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับพันตำรวจเอกประทีปซึ่งมีอยู่ในคลิปเนี่ยเขาบอกเลยว่า
อืม ค่ะ
ประทีปในสคบแล้วมีตำแหน่งรองเนี่ยมีเขาคนเดียวเขาเสียหายแน่
ค่ะ
เดี๋ยวขอให้มีความชัดเจนเนี่ยเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายเขาจะเอากฎหมายมาจัดการเพราะทำให้เขาเสียหายอย่างน้อยคลิปนี้มันก็ได้รับการยอมรับแล้วไม่ใช่
อืม
เอ ไอ เพราะบอสพรบอกเองว่า
เป็นตัวเขาเป็นเสียงเขา
เป็นตัวเขา ครับ
นะคะเรื่องคดีของ ดิ ไอคอน กรุ๊ป มีการพูดกันอย่างมากนะคะว่าเราจะดูยังไงว่านี่มันเป็นการหลอกลวงเราดูยังไงว่าขายตรงดูยังไงเป็นแชร์ลูกโซ่เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะคุยกับทางที่ปรึกษาด้านกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของคดีแบบนี้ก็คือท่านดรพีรพัฒน์ฝอยทองตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะคะเดี๋ยวสนทนากันในเรื่องของรายละเอียดเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านดรคะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะมองปรากฏการณ์ดิไอคอนยังไงฮะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ซ้ำแล้วซ้ำอีกของคนไทยที่ต้องโดนหลอกไปเรื่อยๆเหรอฮะ
ผมว่ามันก็เหมือนฝีแตกแหละครับ จริงๆมันก็ก็เกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ เคสนี้จริงๆต้องบอกว่าพอไปดูย้อนประวัติเนาะจริงๆเหมือนมีคนร้องเรียนดิไอคอนตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วแต่ว่าปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาทำไมเรื่องมันถึงเงียบไปตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
หกสามหกหนึ่งครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่มีข้อถกเถียงกันคือเขามองว่า ไอ้การจดทะเบียนเนี่ยยังเถียงกันอยู่เลยว่าตลาดตรงขายตรงแชร์ลูกโซ่อาจารย์ช่วยทำความกระจ่างเลยฮะ
โอเคครับเรื่องนี้ต้องบอกงี้ก่อนนะการขายตรงไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมีพระราชบัญญัติก็เรียกว่าพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการขายตรงและการตลาดแบบตรงนะครับสองอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายซึ่งสามารถทำได้นะขายตรงคืออะไรขายตรงนี้เราก็รู้จักกันอยู่แล้วก็คือเอาของอะไปขายตรงๆเลยไปขายให้กับคนเลยอ่ามันจะตรงข้ามกับพวกห้างเนาะห้างเนี่ยเราต้องไปเดินไปซื้อของที่ห้างนะแต่ขายตรงเนี่ยเหมือนมีคนเอาของไปขายให้เราถึงบ้านอ่าแต่ถ้าเป็นการตลาดแบบตรงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการขายโดยอยู่ห่างซึ่งระยะทางความหมายก็คือว่าเราไม่ได้เจอตัวกันหรอกไม่เคยเห็นสินค้ากันหรอกอ่าเห็นสินค้าพอเสร็จปุ๊บสั่งสินค้าเราก็ได้ของที่บ้านเลยอ่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราซื้อของออนไลน์นั่นแหละครับ ซึ่งสองอันนี้เนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับต้องจดทะเบียนกับสคบ ความหมายก็คือว่าถ้าคุณอยากจะขายตรงคุณก็จดจดทะเบียนเป็นประเภทธุรกิจขายตรงกับสคบถ้าคุณอยากจะทำการตลาดแบบตรงก็จดทะเบียนการทำตลาดแบบตรงกับสคบนะครับทีนี้เนี่ยในเคสนี้ดิไอคอนเนี่ยสิ่งที่เขาไปจดเนี่ยนะครับเขาไปจดธุรกิจที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจการตลาดแบบตรงก็คือต้องจริงก็คือการขายออนไลน์นั่นแหละ
ครับ ฮะ
อ่า ซึ่งมันจดได้แต่ทีเนี้ยการประกอบธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับเขาก็เคยไปขอการตลาดไอ้ไปขอธุรกิจขายตรงเหมือนกันนะแต่สคบปฏิเสธการขายตรงของเขานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าโมเดลที่คุณบอกว่าคุณมาขอขายตรงเนี่ยมันไม่ตรงมันมันไม่ถูกต้องเพราะคุณบอกว่าคุณเอาของมาแล้วก็จะเป็นการซื้อขายเหมาใครซื้อของคุณไปเยอะๆคุณก็ลดให้มากใครซื้อน้อยก็ลดให้น้อยนะครับแล้วก็มีการขายส่งไปเป็นยี่ปั๊วซาปั๊วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่การขายตรงนะครับ
อืมครับ
สคบก็เลยไม่ได้จดธุรกิจขายตรงให้กับเขา
ค่ะ
แต่คำถามคือชาวบ้านจะรู้ไหมว่าเขาไปจดทะเบียนแล้วกับสคบการตลาดแบบตรงกับขายตรงชาวบ้านแยกออกหรือเปล่าผมว่า
อืม
ผมผมก็ไม่รู้ครับเนี่ยจะให้อาจารย์อธิบายเลยฮะ
แยกไม่ออก เออกลายเป็นว่าใครๆเขาก็เอาไปโฆษณาคนอื่นว่าเนี่ยฉันจดทะเบียนกับสคบแล้วคำถามว่าเขาพูดอย่างนี้โกหกไหมก็ไม่ได้โกหกนะครับเขาก็
ครับ
ค่ะ
จดทะเบียนกับสคบจริงแต่เป็นการจดการตลาดแบบตรงเขาไม่ได้จดขายตรง
อืมครับแล้วเขามาทำเครือข่าย
อ่ะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
ครับครับ
อ่าใช่พอทำเครือข่ายเนี่ยก็คือเป็นการไปทำธุรกิจขายตรงนี่แหละ
อืม
ซึ่งเท่ากับว่าเขาอะนะครับในรูปแบบเขาแล้วกันนะ จากที่ผู้เสียหายสัมภาษณ์มาเนี่ยนะครับมันกลายเป็นการทำขายตรงก็คือแปลว่าทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ขอจด นะก็แปลว่าเขาทำธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
อ่าอันนี้อันดับแรกก่อนนะ
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นธุรกิจที่มันถูกกฎหมายนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยทำโดยไม่รับอนุญาตเพราะถ้าอนุญาตเนี่ยนะครับสคบก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของการจ่ายผลประโยชน์การกำกับดูแลคือคือเกณฑ์ของการขายตรงเนี่ยถ้าคุณจะขายเนี่ยคุณก็ทำได้นะแต่เขาบอกว่าห้ามให้พวกผู้แทนจำหน่ายอิสระก็คือคนที่รับของไปขายเนี่ยกักตุนสินค้ามากเกินควรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะมีเกณฑ์กำหนดยุบยับเต็มไปหมดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ทำอ่า
อืม
ครับ
แต่ทีนี้ ไอ้สองอันนี้เนี่ยยังไม่หนักเท่ากับการเป็นแชร์ลูกโซ่อ่าเพราะการเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยคือสิ่งที่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นแบบไม่ซับซ้อนก็ก็เหมือนหลอกคนเลยอ่ะโดยที่ไม่ได้มีสินค้าไม่ได้มีอะไรเลยก็หลอกเลย
อือฮึ
อันนี้ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่แบบพื้นบ้านที่เราเคยเห็นกันกับพวกการออมทองอะไรพวกเนี้ย อันนี้แบบ basic basic เลยไม่ได้มีอะไรเลยก็หลอกคนว่ามาออมเงินแต่จริงๆเอาเงินของคนหลังไปจ่ายคนแรกอันนี้แชร์ลูกโซ่แบบ basic แต่พอเป็นแชร์ลูกโซ่แบบ advance พวกนี้เนี่ยก็จะมีความ ชำนาญเอาเรื่องสินค้าเอาเรื่องบริการมาหลอกมาบังหน้าเอาเรื่องการลงทุนมาบังหน้าอ่ะอย่างที่ดังไปก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งแตกออกมาก็คือ
ครับ
Forex สาม ดี เนาะอันนี้แต่ก็หลายปีแล้วก็
ครับ
สองสาม
ครับ
ปีขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าธุรกิจของ ดิ ไอคอน เนี่ยเป็นการขายตรงแล้วก็บังหน้าแชร์ลูกโซ่หรือไม่
อา อาจารย์ว่าไงครับ?
อ่ะก็เข้าเข้าใจก่อนว่ากฎหมายแชร์ลูกโซ่คืออะไรมันไม่ได้มีกฎหมายชื่อว่ากฎหมายแชร์ลูกโซ่นะกฎหมายในเรื่องนี้เขาชื่อว่าพลกก็คือพระราชกำหนดนะครับการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
อืม
ฟังดีนะ
ค่ะ
การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งออกเป็นพระราชกำหนดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับจะต่างจากพระราชบัญญัตินะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องพระราชบัญญัติขาย
ครับ
ค่ะ
ตรงอะไรพวกนี้นะพระราชบัญญัติคือผ่านสภาผมพูดแบบง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พระราชกำหนดเนี่ยคือรัฐบาลเป็นคนออกเลยเพราะว่ามันต้องการจำเป็นเร่งด่วน
ค่ะ
มาปราบแชร์แม่ชม้อยครับ <chuckles> ครับๆครับ
ถ้าปีสองเจ็ดเนี่ย อ่าถูกต้องครับสมัยนั้นเอาออกมาปราบแชร์แม่ชม้อย เลยออกมาอย่างรวดเร็วอ่าอันนี้อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปทีนี้พอได้ยินคำว่ากู้ยืมคนก็งงเฮ้ยมันจะกู้ยืมอะไรมันซื้อสินค้าเราต้องไปอ่านนิยามตามกฎหมายฉบับนี้ก่อน กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ มันใช้คำว่า กู้ยืมเนี่ยหมายถึงการรับการให้การรับฝากการยืมการซื้อสินค้าการเข้าเป็นสมาชิกคือง่ายๆว่าเป็นความหมายมันกว้างมากครับ
อืม
ซึ่งการขายสินค้าหรือการชักชวนคนมาลงทุนเนี่ยเท่ากับเป็นการกู้ยืมตามกฎหมายฉบับนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่ทีนี้กู้ยืมอย่างเดียวมันไม่ได้ผิดกฎหมายองค์ประกอบมันก็มีอีกว่าเฮ้ยการกู้ยืมเนี่ยนะถ้ามันเป็นการที่แบบว่าเหมือนมีการโฆษณาประกาศให้คนมากกว่าสิบคนขึ้นไปนะมาทำการลงทุนหรือมาทำการกู้ยืมเนี่ยโดยตกลงว่าได้ผลประโยชน์เกินกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่สถาบันการเงินจะจ่ายได้
ค่ะ
อ่ะเช่นปัจจุบันนี้กฎหมายสถาบันการเงินบอกให้ได้สูงสุดเนี่ยร้อยละสิบห้าต่อปีถ้ามีใครเนี่ยมาให้ผลประโยชน์เกินกว่าร้อยละสิบห้า ซึ่งอาจจะไม่ใช่รูปของตัวเงินก็ได้นะครับเอาของสินค้าไปขายแล้วมันได้ผลประโยชน์เนี่ยเกินกว่าร้อยสิบห้าถ้าตามข่าวนะเขาบอกว่าถ้าเรารับของมาแล้วไปขายเนี่ยนะครับเราจะได้กำไรประมาณเท่าตัวเท่าตัวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็เกินกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อาจารย์ฮะ อ่ะ
อ่า
คือ ดิ ไอคอน เนี่ย มันเหมือนว่ามีระดับอะจาก เก้าสิบแปด บาท ฟังเพลินมา สองพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าพัน
อ่า
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ย แล้วเวลาของขึงก็บริหารสต็อกขาดบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันเข้าข่ายไหมฮะ หรือมัน
นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยท่อนสุดท้ายของกฎหมายบอกว่าถ้าคุณบอกว่าให้ดอกเบี้ยเกินแล้วนะแล้วมันเนี่ยไม่ได้เป็นการประกอบธุรกิจจริงคือไม่ว่ารู้หรือคุณรู้ว่าคุณไม่สามารถประกอบธุรกิจอย่างนี้ได้
ฮะ
อันเนี้ย เท่ากับว่าคุณเนี่ยทำผิด อันนี้ก็ต้องไปดูแหละครับว่าตกลงเนี่ยไอ้สตงไอ้สต็อกอะไรของเขาเนี่ยมันมีจริงมากน้อยแค่ไหน
ครับ อ๋อ ฮะอันนี้ก็มินเม
ซึ่งถ้ามันไม่มีอ่าอันเนี้ยเข้าข่ายแน่นอน
ครับ อ่าครับอีกอันหนึ่งฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ อย่างตอนนี้เองมีเรื่องของการยึดทรัพย์อายัดก็มีเรื่องของการอายัดทรัพย์มาแล้ว อย่างปปงล่าสุดก็เพิ่งจะอายัดทรัพย์กันไป มีโอกาสไหมคะที่ปปงจะอายัดทรัพย์เพิ่ม
ครับ
แล้วก็ขยายวงกว้างไปถึงบอสคนอื่นๆด้วยค่ะ
พรีเซนเตอร์ เพราะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่ยุ่งเขาเป็น พี อาร์ แต่ชาวบ้านที่มาร้องทุกข์อาจารย์เขาบอกว่าเขามาเพราะเขาเชื่อพรีเซนเตอร์
อ่ะมีโอกาสแน่นอนครับถ้าเอาง่ายๆวันนี้เนี่ยที่เขาอายัดเนี่ยถ้าเราดูตามข่าวเนาะคือเขาอายัดอะไรที่มันเป็นพวกที่อยู่ในสถาบันการเงินซึ่งมันอายัดง่ายสุดเพราะว่า
ครับ
เขาสามารถส่งไปถามทีเดียวปุ๊บปุ่มเดียวธนาคารก็แจ้งตอบกลับมาละ
ฮะ
ทีนี้ไอ้พวกที่ดินที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้อายัดวันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่อายัดเพราะอ่านในท่อนท้ายของของจดหมายข่าวของปปงวันนี้เขาบอกเลยเลยว่าถ้าใครไปไปอะไรนะไปช่วยเหลือซ่อนเร้นอำพรางคุณจะมีความผิดฐานฟอกเงินไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอายัดอันนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาตามแน่นอนครับ
อืม
ถามว่าเขาจะอายัดของอันไหนปกติแล้วเนี่ยเขาจะดูว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยได้มาหลังจากการกระทำความผิดสมมุติว่าเขามองว่า ดิ ไอคอน เนี่ยเริ่มปีหกหนึ่งแล้วปีหกหนึ่งเป็นปีที่เริ่มมีการกระทำความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินเขาก็จะดูเลยอะไรได้มาหลังหกหนึ่งเขาจะอายัดไว้ทั้งหมดแหละครับ
ค่ะอืม
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยสมมติบ้านที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้ของคนกลุ่มที่โดนอายัดวันนี้แล้วเขาไปตรวจแล้วเฮ้ยมีการรับโอนมาหลังปีหกหนึ่งอันนี้มีโอกาสโดนอายัดทั้งสิ้น
ค่ะ
อ๋อชัดเจนฮะขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
อืม ขอบพระคุณนะคะ ที่วันนี้มาให้ข้อมูลเรื่อง
ครับ
ครับ
ข้อกฎหมายกับเรานะคะ อาจารย์คะ
ฮะ
ค่ะ
ครับผมครับ
หายงงแล้วฮะอาจารย์ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ
มากครับฮะ